โอ้ยจูเลียนทำไมห้องรกขนาดนี้จ๊ะเนี่ย โอ้โห ดูสิของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย แม่จะเก็บของยังไงให้หมดละทีเนี้ย โอ้โห ไหนจะลูกบอล ไหนจะสเก็ตบอร์ด ทำไมห้องเด็กผู้ชายถึงได้รกขนาดนี้เนี่ย โอ้ยแม่ก็แก่ขนาดนี้แล้วปวดหลังเป็นบ้าเลย เอ๊ะ นี่มันเงินใครวะ โอ้โห แบงค์เป็นปึกเลยนะ อุ๊ยเดี๋ยวแม่ขอนับหน่อยสิ โอ้โห เป็นพันเลยนะเนี่ย ฮันน่าจ๋า ฮันน่ารู้ไหมจ๊ะลูกว่าเงินก้อนนี้เป็นของใครนะจ๊ะ เออ หนูก็ไม่รู้นะคะ เอแต่ถ้าแม่ไม่รังเกียจอ่ะ หนูก็ยินดีรับไว้นะคะ โอ้ย ไม่ใช่นะจ๊ะ แม่เนี่ยเจอเงินเนี้ยซ่อนอยู่ในห้องของจูเลียนน่ะ เอ๊ะ ก็ไม่ แต่ว่าปกติจูเลียนเนี่ยไม่เคยเก็บเงินได้เลยนี่นะ แถมเงินก้อนเบ้อเร่อขนาดเนี้ย เดี๋ยวต้องไปถามนิดนึงละ พ่อฮะ พ่อฮะ วิฉากนี้กำลังมันเลยฮะ ไม่ได้นะจ๊ะลูก ไม่ได้ดูไม่ได้ฉากนี้ อื้อหือ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นฉากนี้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น เด็กดูไม่ได้ปิดตาเดี๋ยวนี้เลย พ่อจ๋าจูเลียนจ๋าแม่มีอะไรจะถามหน่อยจ้า เนี่ยแม่เจอเงินพันหนึ่งอะจ้าเป็นของใครเอ่ย เออเออผมผมเจอที่ไหนอะคะแม่ ก็เจอในห้องลูกไงจ้าจูเลียน หืม เงินพันหนึ่งด้วยเหรอลูก โอ้โห จูเลียนมีเงินเก็บขนาดนี้ด้วยเหรอลูก นั่นน่ะสิ ปกติแม่ก็สงสัยอยู่นะ ให้เงินทีไรก็หายหมดเกลี้ยง ไม่เคยจะมีเงินออมไว้เลย แต่ทำไมคราวนี้อยู่ก็มีเงินเก็บเป็นก้อนขนาดนี้ล่ะลูกไปเอามาจากไหนมาเนี่ย บอกแม่มาสิ เออ ผม ผม พอดีว่าผม คุณ คุณตาให้มาฮะ ใช่เหรอจ๊ะ คุณตาเนี่ยนะให้มา แม่ไม่อยากจะเชื่อฮะ อืม คุณตาให้มาจริงๆฮะ คุณตาให้มาจริงๆฮะ ถ้าแม่ไม่เชื่อผมนะ ผม ผม ผมสาบานเลยก็ได้ฮะ ผมสาบานเลยเนี่ย เรื่องจริงไม่โกหกแน่นอน เอ๊ะ ไม่ต้องถึงขั้นสาบานหรอกจ้ะ แม่มีวิธีในการเช็คที่ดีกว่านั้น เดี๋ยวแม่จะโทรหาคุณตาเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย แย่แล้วทำไงดีล่ะ อุ๊ย อุ๊ย ทำไงดีอะ แม่ แม่คะ ผม ผม ผมไม่ใช่อะ เออ ไม่ทันแล้วด้วยสิ สวัสดีค่ะ คุณตาเหรอคะ คุณตาได้ให้เงินหลานจูเลียนหรือเปล่าอ่ะ พันหนึ่งอะจ้ะ อ๋อเปล่าเหรอจ๊ะ นี่จูเลียน เห็นไหมคุณตาบอกว่าเปล่าน่ะ โอ้โอ้ผม ผมจำผิดนะคะ คุณแม่ จริงๆแล้วเป็นคุณยายนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยผมจำได้ คุณตาคะยังไม่วางสายใช่ไหมคะ แล้วคุณยายอยู่ไหมนะ คุณยายได้ให้เงินหลานหรือเปล่า เอ๊ะ คุณยายก็ไม่ได้ให้หรอกเหรอ อืม ขอบคุณแม่นะคะ อุ๊ยแย่แล้วฉันว่าฉันรีบหนีขึ้นห้องก่อนดีกว่า ก่อนที่แม่จะจับได้อะ โอ๊ยถ้าแม่รู้ความจริงฉันซวยแน่เลยอะ หนีขึ้นห้องก่อน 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 โอ้ยตายละ ค่ะค่ะค่ะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะ ฉันมีเรื่องไปจะไปสะสางกับลูกนิดหน่อยอะค่ะ เนี่ยคุณ ฉันเจอเงินตั้งพันหนึ่งแน่ คุณจำได้ไหมว่าคุณทำเงินหายที่วางไว้ตรงเคาน์เตอร์บนโต๊ะอะ เออเออใช่ใช่ ที่พ่อจะไปช้อปปิ้งอะนะ แล้วพ่อก็ทำวางเงินบนโต๊ะแล้วมันก็หายไปไหน พ่อนึกว่าพ่อทำไปตกบนถนนซะอีก นั่นน่ะสิ แม่ว่าจะเป็นลูกขโมยไปหรือเปล่า เฮ้ยจริงเหรอ ลูกเราเนี่ยนะจะขโมย นั่นน่ะสิแม่ก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน แต่แม่รู้สึกว่ามันแปลงๆนะ เงินมันจำนวนเท่ากันเลยอะเงินของพ่อที่หายกับเงินที่ลูกมีไว้ในห้องนั่นน่ะ อืม นั่นน่ะสิ แม่ว่าแม่ต้องไปหาจูเลียนไปคาดคั้นเอาให้รู้เรื่องแล้ว ฮันน่าจ๋าเห็นจูเลียนไหมจ๊ะ อืม เมื่อกี้เหมือนจะขึ้นมาบนห้องนะคะ น่าจะอยู่ในห้องอะแม่ไม่เจอหรอคะ เฮ้ยยายฮันน่าเอ้ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ย ฉันจะแอบแม่ยังไงล่ะเนี่ย ไอ้จูเลียนอยู่ในห้องใช่ไหมจ๊ะ ออกมานี่หน่อยแม่มีเรื่องจะคุยด้วย มานี่เร็วๆจ้ะ จูเลียนน่ะไปแอบใต้เตียงทำไมเนี่ย ทำตัวลับๆล่อๆนะเราเนี่ย เพราะผมไม่ได้แอบฮะแม่พอดีผมเนี่ยตั้งใจจะมาเก็บของ เห็นห้องรกของเพลงนี่มาเก็บของใต้เตียงนิดนึง แหมไม่ต้องเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆละ สารภาพแม่มาดีเลยนะ ว่าเอาเงินก้อนนี้มาจากไหน อย่าให้แม่รู้นะว่าลูกโกหกนะ แม่ครับผมผมก็บอกแล้วไงว่ามีญาติให้มา ก็คุณตาคุณยายคุณตาคุณยายเขาแก่แล้วเขาหลงลืมเองหรือเปล่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาเอาเงินให้ผมน่ะ จูเลียนแม่เริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะจ๊ะ เงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนเบ้อเร่อเลยนะตั้ง หนึ่งพัน บาทนะ แล้วแม่ก็รู้มาว่าพ่อเพิ่งจะทำเงินหายไปน่ะ ลูกยอมรับมาซะดีๆ ลูกไปขโมยเงินของพ่อมาหรือเปล่า ขขขโมยที่ไหนอ่ะโหแม่คะผมผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่ยังไม่ยังจะไม่สารภาพไม่สารบอกบอกแม่มาดีๆนะ อย่าให้แม่ต้องต้องขึ้นเสียงต้องลงไม้ลงมือนะ โอ้ยก็ได้ค่ะ คือคือผมเห็นเงินมันวางอยู่บนโต๊ะผมก็คิดว่าไม่มีใครต้องการนี่นา ก็เลยหยิบมาเก็บไว้อ่ะนี่ไงผมกะจะรักษาเงินไว้ปลอดภัยนะคะ ทิ้งไว้บนโต๊ะเนี่ยมันก็หายอะฮะ โอ้ยแค่นี้ก็จบ ก็แค่สารภาพให้แม่ทราบเท่านั้นเอง โอ้แม่แม่ไม่ไม่ตีผมนะคะ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอะผมผมคิดว่าเงินจำนวนนั้นมันมันไม่จำเป็นแล้วนี่นา ก็ใครจะเอาเงินขนาดนั้นไปวางบนโต๊ะผมก็เลยหวังดีเอามาเก็บให้นี่ฮะ หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะมองการเอาเงินของคนอื่นมาเนี่ยนะ มันก็เป็นการลักขโมยได้เข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นลูกอย่าทำอีกนะจ๊ะ มาไหม อืมมาได้ค่ะผมไม่ทำแล้วค่ะแต่แม่ต้องไม่ตีผมนะคะ ผมผมเข้ามาก่อนแล้วค่ะผมขอโทษจริงๆนะคะ ได้เลย เอาเป็นว่าจำไว้เป็นบทเรียนแล้วนะจ๊ะ ว่าการลักขโมยเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเลย และถ้าลูกอยากได้อะไรเป็นของตัวเองก็แค่บอกแม่แล้วก็เก็บเงินของตัวเอง แต่อย่าเอาเงินของคนอื่นเข้ากระเป๋าตนเองเป็นเด็ดขาด เข้าใจไหมจ๊ะ หวังว่าครั้งหน้าจะไม่เจอแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เฮ้ยโล่งอกไปที เออเสียดายชะมัดญาติเลยตั้งพันหนึ่ง ฉันเอาไปทำอะไรเจ๋งๆได้ตั้งเยอะ